เอาแล้วครับ คือเบาๆ โอ้โดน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 เอาแล้วครับอู้อู้ อู้ของไงครับผม
โอ้ยใส่โซ่ยิงป่าอยู่ก็บ่ได้
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับผมวันนี้พาออกมาหายิงปลานะครับมากับทีมงานครับผมนี่
ทีมงานทีมเก่านี่ล่ะ
อืมหมายนะครับพานใหญ่เพิ่นอยาก
อ่า
กินเจียวฮ้อนปลาโดครับผม เลยพาเพิ่นออกมาครับ
หมู่บ้านก็ไปใส่บอกบอกพี่น้องเพื่อนนะ
นี่ไม้เขา
หมู่บ้าน
เออว่า <laughs> นี่ครับถ่าไปรุ่นน้ำกันนะครับผมแต่ว่า ผมยิงไว้แล้วล่ะครับนั่นมัดไว้แล้วจ้างไปเบิ้งช็อตยิงกันนะครับ
เอามาเบิ่งนี่
เดี๋ยว
ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่นั่นมัดไว้
พี่พี่มัดไว้พี่
มัดไว้อยู่ครับ นั่นละ
มัดไว้แล้วนี่
อืม
นั่นละเดี๋ยวจ้างจ้างไปเบิ้งช็อตยิงกันนะครับผม
ถือแล้วถือแล้ว มัดไว้ก่อนนี่อย่ามันไปไกล
อืมเดี๋ยวก็จีลงเอานะครับจังหน่อยครับ นี่พานเตอร์
เอาละจ้ะ
สวัสดีครับ
อืมนี่ครับทีมงานหมานคือเก่าครับมากับพานเตอร์
อืม
พานใหญ่พานอินครับผม นี่ไม้เฮาครับไม้เก่าที่
ไป
เฮายิงคลิปที่แล้วนะครับป่าสองโลครับผม หามาลุ้นใส่น้ำกันนะครับเดี๋ยว
ใส่ใส่นี่ใส่ไงโยนบ่
คิดว่าเดี๋ยวมันอยู่ในน้ำ
คิดว่า อืม
เดี๋ยวถาลุ้นน้ำกันครับผมเดี๋ยวจะลงเอานะครับ มันแล่นเข้าไปใต้หญ้านะครับมึงมึงหัวจะเอาแบบใดนะครับถาลุ้นน้ำกันครับผม
มีอุปกรณ์มีตัวซอยอยู่
อืม
อย่างเดียว
มีบ่แต่ว่าบ่มีคนลง <laughs> มีแต่คนลุ้น
มี มีแต่คนรุ่นนี่เดี๋ยวมาเด้อ
อืมเอาลุ้นน้ำกันครับ
เอาละ
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ โดนนึกว่าโดน อู้โดนมาเนาะ จังหวะ คือเบาๆ อู้โดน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 เอาแล้วครับอู้อู้ อู้ของไงครับผม อู้ ใส่ไงหอยใหญ่อู้มันนี้มากับพานใหญ่นะครับ เอาแล้วครับผม อู้อู้ อีอีหน่อยน้ำครับ จักข้างล่างมัน มีใหม่มีหยังบ่ครับบ่หูเพื่อน อู้ มาลุ้นน้ำกันนะครับผม เอาละ พาพรใจมะ เพิ่นอยากกินเจียวฮ้อนครับก็เลยจัด อู้ขาสั่นเลยครับผม มาจนได้ มาแม่พานใหญ่ มาลงเอาปลา เอาครับ เตือนเตียนอีกแล้วครับผม อู้ ยังสูอยู่นะครับ โอ้ขาสั้นครับผมขาสั้น นี่นะ ใส่นี่น่าจะ โอ้จิตหยังเนาะ ของละพานใหญ่ เอาเฮ็ดได้เอาวะ อยู่ไต่ปลานะครับมันอยู่ ไต่ฝักไต่สนมนะครับ เดี๋ยวจะให้ ผู้เชี่ยวชาญลงนะครับ นิ่งนะครับคือว่าดิน สงสัยยิงถือกระดูกมันวะ อยู่อยู่บ่ โอ้อยู่อยู่ครับเหรียญอยู่ครับ ดึงมาเลยครับ ได้ไปประมาณ <coughs> จักเมตรสิบเมตร ว่าแตะบดโดนเมื่อกี้ นิ่งครับ พานใหญ่ลงเอาเป็นวะ
บ่ได้
<laughs> นี่ว่าได้เอื้อนพานว่างวะ <laughs> นะครับเดี๋ยวจังไปเบิ้งป่ากันทั้งรางนะครับ อู้ ผม นั่งอยู่ประมาณชั่วโมงนะครับ ไม่ถึงหรอกครับยังน้อย นึกว่าจะเจอว่าเจอตัวนะครับอู้ ครับเดี๋ยวถ่ายเบื้องป่านะครับถ่ายเบื้องเอาปลากันนะครับมาจากรูจังดุนกันครับผม
มันบ่แท้ก่อนบ่
ดินอยู่นี่
ไปครับไป
ลองลงเอาปลาครับ หัวหนามเลือกคือตื่นนะครับ
ผู้เชียร์ก็เชียร์นะครับ
ไป เอาขึ้นมาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง โอ้ยบ่เลิกตัวนี้บ้านนั้นเจ้า
เออ
ถัง หืม เห็นสายพี่บ่ เห็นบ่ เห็นแล้วบ่ เอาไป ไปแล้วครับ
จังไดครับ
อืม
เห็นสายบ่อยาก มึงได้อยากอู้หมุนไปหมดที่ ไก่แห้งบ่ ได้สายมันบ่
อยู่น้ำข่อยที
ไป
มาครับพี่ เบิ่งน้ำกันครับพี่น้องพูด
โอ้ย
พูด
เอาหยากขนาด
น้ำเพียงข้อครับ
โอ้ย
โอ้ย มามามาเอาขึ้นมา
มาครับมามา โอ้
เอาขึ้นมา
หยอกแห้งครับตัวนี้ อืม อู้สุดยอด
สุดยอดเลยครับ
ใบอ่อนเลยครับผม
นานละ
เอาจับเอาเนี่ยนี่
ถือใช้ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะเสียบคอใส่
ลูกดอกบ่ ปูเอ้ยโอ้ยเก็บบ่ได้เก็บขาด
โอ้ย นานนิดเดียว
เหลือนิดนึงครับโอ้ย
เออเหลือนิดนึง
เอาเอาเบิ่งเบิ่ง
เหลือนิดเดียวครับผมนี่
นาน
โอ้เก็บบ่ได้
นิดเดียวครับ
นะครับ โอ้
เบิ่ง
เบิ่งใส่ครับผม
ทีมงานมาตรฐานนี่หรือครับ
อ่า
โอนต้นอีสาน
หมอนหมันครับ
เบิ่งครับ
เดี๋ยวไปรุ่นน้ำกันนะครับเดี๋ยวจีสั่งให้เบิ่งครับผม
อันนี้ของไว้จังไง
ครับผม
มา
เอา
คือพัน
อันนี้เลย
เอาได้ออกไง
ถอดถอดสายพี่แล้วก็เอาได้ออก
อ๋อ
พานเตอร์เอาถังมานำเก็บอุปกรณ์
โอ้ยเก็บบ่ได้ครับ
แต้มเดียวกันรู้ลาแล้วพุ่น
มินแห้ง
เอ้ย
สุดยอด
อู้เอาหยาแห้งครับ
อืม
ฮุก เกือบบ่ได้ตัวนี้
นี่ครับ เบิ้งไม้ อ่ะ นี่ครับ
มันมาแล้วครับ
พานเวียเพิ่นยิงทั้งกกไม้พุ่น
อืมต้นดีแล้ว
ไป
เออใส่ถังลอย
อ่า
มาเบิ่งกันครับ
อ่า
มันขึ้นมานี่บ่เบียร์นี่บ่
เพิ่นได้เล่นน้ำพร้อม
นี่หมองใหม่
น่า ไปขึ้นมันมัน ไป
ซ้ำนี่ก็ คาราเบล
โอ้นะ
คาราเบลล่ะซ้ำนี่
สี่หา
ประมาณสี่
ประมาณสี่เดี๋ยวจะตั้งให้เบิ้งนะครับ เอาเบิ้งฝากันครับนี่ เทียบกับรองเท้าก็ได้
เอาพูดครับ เอ้ย
ไข่บ่น่ะ
ยอด เกือบบ่ได้ถึงมินแห้ง
เกือบขาดเหลือนิดเดียว แต่ดึงแห้งนี่ขาดเลยได้นี่
มันบ่สอดหลังเนาะมันบ่สอดมัน
มันหมอมันทะลุอยู่แต่มันถือน้อยนี่เห็นบ่นี่ เหลือน้อยเดียวหนึ่งหนัง้
โอ ย
อายุ
คันเฮาดึงสู่มันนี่ขาดเด้นี่
ขาด เอาเดี๋ยว
มาสั่งให้เพิ่นเบิ่งเลย
สั่ง
ปลดแล้วบ่
กดแล้ว
ปลดแล้วปลดแล้ว
หาม้วนเอาตัว
เดี๋ยวถามมันในกระบอกเลย
เอาว่างไว้เอา จักไว้ก็ได้
จักอันนี้แม่ ว่าลูกดอกนะปลดแล้วบ่
ปลดแล้วปลดแล้ว
เลี้ยว
หมดแล้ว
มาพันใหญ่ขึ้นมานี่เขาปลดแล้วล่ะขึ้นมาสั่งให้เพิ่นเบิ่งนี่
อ่ะ เบิ่งกันนะครับ
ต้องห่วงครับ
ศูนย์นะครับ
ทางเมืองทางเมือง
นะเดี๋ยว
ศูนย์ศูนย์ครับ
อ่าศูนย์ศูนย์
ลุ้นน้ำกันครับว่าจักรู้นะครับ เอา ลุ้นกันทายกันติผู้ใดว่าจักรู้นี่
ไว้ว่าสิ
ฮะ
ว่าสิ
เออเนี่ย
มาเตอร์ว่าหา
ผมว่าสี่จุด
ผมก็ว่าสี่กว่าอยู่ดอก
สี่
สี่สองวะ
เออสี่โลสองสี่โล
เออประมาณนั่นล่ะ
เอา
เอา
ปึ๊บ สี่สี่
เท่าไหร่
สี่โล สี่โลสาม
สี่โลสามจุดห้า
จุดเก้าห้า
อืม
เห็นปะ
สาม เออสี่จุด สามเก้าห้า
อืม
โอ
สี่สี่โลสามครับเก็บถือครับ
้ ครับผม
สี่โลสามจุดเก้าห้าเก็บสี่โลสี่นะครับ
เกือบสี่โลสี่พุ่นแล้ว
อ่ามันมาแล้วครับ
เอา
เอา
ไป
คลิปนี้ก็ฝากไว้สมีนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้คือเก่าครับมากับทีมงานครับผม ก็สิได้ไปเฮ็ดเจียวหอนเจียวยางกินแล้วครับถ้าคิดติดตามคลิปใหม่นะครับผม คลิปนี้ก็สิฝากจากลาไปสมีนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไป
มันมัน
มา
กลับบ้านได้พานเตอร์ <laughs> ยอดอีกแล้วครับ เกือบบ่ได้เพื่อ เก็บของ
อย่าชนขามรอบกับผู้ไหน
เออฟังไว้ลง